ฟีเจอร์ของ LINE OA ที่อยู่คู่กับ LINE OA มาอย่างยาวนานนะคะ ก็คือฟีเจอร์ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ตัวฟีเจอร์ข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือมันเป็นฟีเจอร์ที่ทำงานแทนเรานะคะ หรือว่าแอดมินของเรานะคะ ในเวลาที่เราอาจจะไม่ว่างนะคะ เป็นเวลาปิดทำการของร้าน หรือว่าเราอาจจะไปออกบูธนะคะ หรือว่าอาจจะมีงานหลังบ้านที่ต้องแบกรับมากมายอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปิดตัวข้อความอัตโนมัติเนี่ยให้ทำงานในแชทแทนเราได้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่ากัน โดยการตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ จริงๆ สามารถตั้งผ่านแอป LINE OA ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าทำผ่านเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ว่าวันนี้พิมจะทำให้ดูผ่านเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าถ้าทำในคอมเป็นเนี่ยในแอปมือถือก็ทำเป็นเช่นกันนะคะ เข้าไปที่ url manager.line.biz ช่องทางเดิมเลยนะคะของ LINE OA นะคะล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยเลือกบัญชีที่คุณต้องการตั้งค่าเนี่ยเข้าไปที่เมนูข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ประเภทการตอบกลับของข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ มี 2 ประเภทก็คือการตอบกลับทุกข้อความนะคะ กับการตอบกลับตาม keyword นะคะ เวลาที่ระบบจะเลือกข้อความอัตโนมัติเนี่ยไปตอบลูกค้าเนี่ยระบบจะเช็คก่อนจากหลังบ้านนะคะ ว่าข้อความที่ลูกค้าพิมพ์มาเนี่ยตรงตาม keyword ไหมนะคะ ถ้าตรงมันก็จะดึงคำตอบที่เราตั้งค่า keyword ไว้เนี่ยไปตอบนะคะ แต่ถ้าข้อความที่พิมพ์มาเนี่ยไม่ตรงกับ keyword ใดๆเลยที่เราตั้งค่าเนี่ยมันก็จะดึงข้อความที่มันเป็นประเภทตอบกลับทุกข้อความเนี่ยไปตอบนะคะ เราตั้งได้หลายคำตอบนะ สมมุติว่าเราตั้งแบบประเภทการตอบกลับแบบทุกข้อความเนี่ยสมมติตั้งไว้ 4 อันเนี่ยมันก็จะดึงสลับกันไปทั้ง 4 อันเนี่ยไปตอบลูกค้าสลับกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันนะคะพอเข้ามาในเมนูข้อความตอบกลับอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยของระบบนะถ้าใครเข้ามาครั้งแรกเนี่ยจะเจอข้อความ default หรือข้อความพื้นฐานก่อนนะคะ อันนี้แนะนำให้ปิดไปก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะคะ วิธีการปิดก็ปุ่มเขียวๆตรงนี้เลยนะคะกดหยุดใช้งานก่อนนะคะให้มันกลายเป็นสีเทาแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่มุมขวามือบนนะคะคำว่าสร้างใหม่นะคะ เข้ามาที่การตั้งค่าข้อความเนี่ยระบบจะให้เราใส่อยู่ประมาณ 3 อย่าง ก็คืออันดับแรกใส่ชื่อก่อนนะคะ ซึ่งชื่อตรงนี้เนี่ยลูกค้าไม่เห็นนะ แต่ว่าเป็นชื่อที่เรากับแอดมินของเราอะไรต่างๆ ทีมของเราเนี่ยก็จะเห็นกันหลังบ้าน ก็แนะนำว่าเป็นชื่อที่เข้าใจง่ายๆ แล้วกันเรารู้กันหลังบ้านอะไรเงี้ยในที่นี้ทีมจะตั้งเป็นคำว่า auto ไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าใครดูวิดีโอตัวนี้อยู่เนี่ยก็แนะนำให้ดูวิดีโอจนจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าทีเดียวนะเพราะว่าอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะตั้งชื่อก่อน auto reply นะคะ2นะคะระบบจะให้เราเลือกประเภทการตอบกลับข้อความเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะมี 2 ประเภทก็คือตอบกลับถูกข้อความกับตอบกลับตาม keyword นะคะอันดับแรกเราจะตั้งข้อความที่ตอบกลับถูกข้อความก่อนไม่ว่าลูกค้าจะพิมพ์อะไรหาเรา ระบบจะดึงข้อความตรงนี้ไปตอบกลับก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสวัสดีค่ะสอบถามค่ะอะไรก็ว่าไปนะคะเดี๋ยวเลือกเป็นตอบกลับถูกข้อความก่อนนะคะทีนี้อันดับที่3เนี่ยระบบก็จะให้เราตั้งค่าข้อความ ซึ่งไอ้ข้อความเนี่ยคือคำตอบนั่นแหละที่เวลาลูกค้าพิมพ์หาเราแล้วระบบจะดึงคำตอบตรงนี้ไปตอบนะคะ ใส่คำตอบที่ต้องการนะคะ ในที่นี้วันนี้ทีมจะสมมุติว่าร้านเนี่ยไม่ว่างตอบลูกค้าไปออกบูธอยู่นะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณว่าสวัสดีค่ะขณะนี้ทางร้านออกบูธอยู่ที่จุดๆๆนะ ทางร้านอาจจะตอบกลับช้า แต่ตอบกลับถูกข้อความแน่นอนนะคะ หากต้องการทราบราคาให้พิมพ์ 1 นะคะ หากต้องการทราบโปรโมชั่นให้พิมพ์ 2 นะคะ อันนี้เราเหมือนแบบไกด์เขานิดนึงว่าแบบตรงนี้ทางร้านไม่ว่างตอบนะ แต่ว่าถ้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์ 1 หรือพิมพ์ 2 ตามที่เรา guideline เขาไว้นะคะ ถ้ามันมีข้อมูลนอกจากนี้ที่ลูกค้าต้องการถามเราก็บอกเขาอีกว่านอกเหนือจากเรื่องราคานอกเหนือจากเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยก็ให้พิมพ์ข้อความของลูกค้าไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะกลับมาตอบข้อความของลูกค้าแน่นอนนะคะ ในที่นี้เป็นข้อความที่ตอบกลับทุกข้อความอยู่นะคะ เดี๋ยวทีมเพิ่มกิมมิกนิดนึงก็คือตรงคำว่าสวัสดีค่ะเนี่ยเราอาจจะใส่ชื่อลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ แบบนี้นะแล้วก็กดตรงคำว่าชื่อผู้ใช้นะคะ เวลาที่เกิดการส่งข้อความไปหาลูกค้าจริงๆเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นว่าสวัสดีค่ะ คุณทิมนะคะขณะนี้ทางร้านออกบูธอยู่อะไรก็ว่าไปนะคะ หน้าตามันจะอยู่เหมือน preview ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอขวามือเนี่ยเลยนะคะเป๊ะๆเลยนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเนาะมีชื่อมีประเภทการตอบกลับ แล้วก็มีตัวข้อความที่เราจะตอบลูกค้าแล้วนะคะ ให้กดด้านล่างนะคะ ปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าเริ่มใช้งานนะคะ กดเลย ทีนี้เราก็จะได้ตัวข้อความตอบกลับอัตโนมัติมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราตั้งใช่ไหมว่าถ้าต้องการทราบราคาพิมพ์1ใช่ปะต้องการทราบโปรโมชั่นพิมพ์2เนี่ยเราก็ต้องไปตั้งด้วยว่าถ้าลูกค้าพิมพ์1มา แล้วเขาจะได้ข้อความหรือคำตอบว่าอะไรนะคะ ทีนี้วิธีการสร้างไปเส้นทางเดิมเลยก็คือให้ไปทางขวามือบนนะคะ กดคำว่าสร้างใหม่นะคะ ใส่ชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ต้องใส่ชื่อใช่ไหมอันนี้เราต้องใส่ชื่อเหมือนกัน ในที่นี้ทีมจะใส่เป็นคำว่า keyword 1นะคะ 2 เราเลือกประเภทการตอบกลับเป็นตอบกลับตาม keyword นะคะ keyword ที่เราจะใส่ก็คือเลข1แหละที่เมื่อกี้เรา guideline เขาไปแล้วใช่ไหมเราก็พิมพ์เลยค่ะเลข1ปุ๊บทีนี้ต้องกด enter ด้วยนะคะ กด enter ให้มันกลายเป็น keyword เป็นป้ายสีเทาๆแบบนี้นะคะ เมื่อลูกค้าพิมพ์ keyword 1มาเรียบร้อยแล้วนะคะคำตอบที่เราต้องการตอบลูกค้าคือคำว่าอะไรนี่เราก็ใส่ราคาไปเลยเซต A ราคาเท่านี้เซต B ราคาเท่านี้อะไรเงี้ยนะคะ preview หรือว่าตัวอย่างจะขึ้นอยู่ทางด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าพิมพ์1มาคำตอบก็จะเป็นหน้าตาขึ้นเป็นแบบกล่อง bubble ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าพิมพ์1มาได้คำตอบนี้แน่นอนนะคะกดเริ่มใช้งานเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เนี่ยพอกลับมาหน้าหลักของตัวฟีเจอร์ข้อความตอบกลับอัตโนมัติอะเราจะเห็นว่าเราจะมีทั้งหมด 3 ข้อความแหละที่เราตั้งไว้นะคะ อันดับแรกข้อความล่างก็คือข้อความที่ระบบ provide ให้เราใช่ไหมเราปิดไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงใช้งานเนี่ยมันเป็นปุ่มสีเทาอยู่ อันที่ 2 ก็คือข้อความ auto reply ที่เราตั้งหรือข้อความตอบกลับอัตโนมัติที่ตอบกลับทุกข้อความนะคะ ตอบกลับทุกข้อความเลยนะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็นข้อความตอบกลับตาม keyword นะคะ จะเห็นว่าตรงประเภทการตอบกลับเนี่ยมันเขียนว่าเป็นตอบกลับตาม keyword แล้วก็มันจะมีวงเล็บ 1 ด้วยก็คือเรามี keyword อยู่ 1 คำนะคะ ในที่นี้เนี่ยเราใส่ keyword ได้สูงสุดที่ 51 คำนะคะ สมมุติว่าเมื่อกี้พิมพ์ 1 แล้วเป็น คำตอบนี้ใช่ปะเราอาจจะพิมพ์เป็นคำว่า 1 ภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์เป็นแบบคำว่าวันภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าพิมพ์แบบเลข 1 ภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ได้สูงสุด 51 คำ จะบอกว่าไอการตั้งข้อความตอบกลับตาม keyword เนี่ยลูกค้าจะต้องพิมพ์ตาม keyword เป๊ะๆเลยนะคะ ไม่สามารถแบบไปพิมพ์นอกเหนือจาก keyword ได้ เช่นสมมติลูกค้าพิมพ์คำว่า 1 ค่ะ 1 ครับมาอย่างเงี้ยระบบก็จะไม่ดึงคำตอบนี้ไปตอบแล้วนะคะ จะต้องพิมพ์เลข 1 อย่างเดียวเท่านั้นตามที่เราตั้งไว้ให้ระบบนะคะอ่ะเพิ่ม keyword แล้วร้อยขอกดบันทึกนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามีประเภทการตอบกลับที่เปิดใช้งานอยู่ ก็คือตอบกลับทุกข้อความกับตอบกลับตาม keyword แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องตั้งค่า keyword ที่ 2 ด้วยใช่ไหมคะเรื่องโปรโมชั่นตั้งแต่แรกอ่ะกดสร้างใหม่เหมือนเดิม ใส่ชื่อเหมือนเดิมนะคะ keyword อันที่2เนี่ยเราจะคุยเรื่องโปรโมชั่นใช่ไหมคะอ่ะ enter หนึ่งทีด้วยนะให้กลายเป็น keyword โอเคอ่ะพิมพ์คำตอบได้เลยนะคะ ใส่อีโมจิเพิ่มก็ได้นะคะ มันจะมีอีโมจิให้เราใช้ด้วยแบบนี้นะคะ จะเห็นว่า preview อยู่ทางด้านขวาเหมือนเดิมสามารถดูได้นะคะ มันก็จะขึ้น real time เลยนะคะ ตามที่เราตั้งไว้ ลูกค้าพิมพ์ 2 ได้เกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นเป็นคำตอบไปนะคะอ่ะกดเริ่มใช้งาน วิธีการใช้งานอันนี้คือการตั้งค่าคำตอบก่อนนะ วิธีการเปิดใช้งานเนี่ยมันต้องไปตั้งให้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติทำงานด้วยนะคะ วิธีการตั้งค่าเนี่ยจะเห็นว่าด้านบนนะคะ ตรงนี้ตรงกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าเปลี่ยนอยู่นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ จริงๆ อันนี้มันคือเมนูตั้งค่าแหละ เรากดไปที่ตัวเมนูตั้งค่าขวามือก็ได้ หรือว่ากดเปลี่ยนจากตัวข้อความตอบกลับเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เข้ามาเนี่ยต้องขออธิบายก่อนว่าไอการตอบกลับของ Line OA อ่ะมันจะมีให้เราตั้งค่าแบบเปิดแชทกับปิดแชทใช่ไหมอาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่าวิธีการตั้งเนี่ยมันคือปิดกับเปิด ปิดก็คือเราเนี่ยจะไม่ตอบแชทลูกค้าเลย แต่ว่าพวกข้อความตอบกลับอัตโนมัติจะดึงขึ้นมาทำงานอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราเปิดแชทปั๊บ ถ้าการเปิดแชทเนี่ยระบบจะถามเราว่าเปิดแชทเนี่ยต้องการพิมพ์ตอบลูกค้าเป็นแบบ manual ก็คือพิมพ์ด้วยคน เป็นคำตอบพิมพ์คีย์บอร์ดตอบเลย หรือว่าจะพิมพ์ manual แล้วก็บวกกับตอบกลับอัตโนมัติด้วยให้มันทำงานผสมผสานกันไปนะคะ คือมีแอดมินเป็นคนตอบ แล้วก็ข้อความตอบกลับอัตโนมัติก็ทำด้วย ถ้าลูกค้าพิมพ์ตาม keyword มาอะไรเงี้ย จะเห็นว่าพอเรากดเนี่ยในที่นี้ในหน้าจอเนี่ยคือมันเปิดแชทอยู่นะคะเป็นปุ่มสีเขียว เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะถามเราเลยว่าจะมีเวลาตอบข้อความไหม ถ้ามีเช่น สมมุติว่าร้านของคุณเนี่ยมีเวลาทำงานที่แน่นอน เราสามารถไปเลือกเหมือนเป็นช่วงเวลาตอบข้อความได้นะคะเนี่ยให้กดเปิดหน้าจอตั้งเวลาข้อความได้เลย หน้าตามันก็จะเป็นเหมือนแบบให้เราเลือกช่วงเวลา add on ได้ อันนี้คือเหมือนที่ทีมตั้งไว้นะ ก็จะมีแบบวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตามช่วงเวลาอะไรเงี้ยสามารถไปกดเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าร้านเราเนี่ยเราตอบคนเดียวไม่มีเวลาตอบเลยเราทำงานแบบว่างเมื่อไหร่ก็ตอบอะไรเงี้ย ก็ปิดเวลาตอบข้อความไปก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเลยว่าร้านของเราเนี่ยจะเลือกคำตอบให้ลูกค้าแบบไหน ทีนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปมันจะมีแชทแบบ manual ใช่ไหมมีแชทแบบ manual บวกข้อความอัตโนมัติ นอกจากข้อความตอบกลับอัตโนมัติอ่ะมันจะมีข้อความตอบกลับตาม AI ด้วยนะคะ ก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการใช้ได้เลย ในที่นี้ถ้าเราตั้งพวกข้อความตอบกลับอัตโนมัติไว้แล้วอ่ะทีมแนะนำให้เลือกตรงข้อ 2 นะคะ ก็คือแชทแบบ manual บวกข้อความตอบกลับอัตโนมัติ วิธีการทำงานจะเป็นแบบนี้ สมมติเราเลือกแบบนี้แล้วใช่ไหมถ้าลูกค้าพิมพ์เข้ามาปั๊บอ่ะข้อความตอบกลับอัตโนมัติจะทำงานก่อน เดี๋ยวเราไปที่หน้าแชทกันนะคะ หน้าตาแบบนี้อ่ะ สมมติว่าเป็นลูกค้านะคะ ก็สมมุติว่าทีมทักไปใช่ไหมเมื่อกี้ทีมเปิดเป็น manual chat บวกข้อความอัตโนมัติใช่ไหมทีมทักไปก่อนเราเป็นลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ จะเห็นว่าระบบดึงข้อความตอบกลับอัตโนมัติที่เราตั้งไว้มาตอบนะคะ สวัสดีค่ะคุณทีมขณะนี้ทางร้านออกบูธอยู่ที่จุดๆๆนะ ทางร้านอาจจะตอบกลับช้าหน่อยแต่ต้องการทราบราคาให้พิมพ์1ใช่ปะลูกค้าก็เห็นแล้วว่าอ๋อโอเคเอออยากรู้เรื่องราคาพอดีเลยอ่ะก็พิมพ์เลข1ไป ข้อความตอบกลับเป็นเรื่องราคากลับมานะคะ สมมุติว่าพิมพ์ 2 อีกอยากรู้เรื่องโปรโมชั่นตอนนี้ด้วยว่าทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เมื่อกี้บอกไว้ใช่ไหมว่าถ้าลูกค้าพิมพ์มาต้องพิมพ์ตาม keyword ให้ตรง เดี๋ยวลองพิมพ์คำว่า 1 1 ค่ะดูแล้วกันนะอ่ะ1ค่ะ เห็นไหมว่าพอพิมพ์ 1 ค่ะเข้าไปอะระบบไม่รู้แล้วว่าเราพิมพ์คำว่า 1 นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะดึงข้อความตอบกลับที่เป็นตอบกลับถูกข้อความมาตอบก็สวัสดีเช่นเดิมวนวน loop อย่างนี้นะคะแอดมินเนี่ยจะเห็นว่าคุณทิมเนี่ยทักเข้ามาแล้วก็จะขึ้นเป็นเหมือน noti สีเขียวๆแบบนี้นะจะเห็นว่าลูกค้าทักเข้ามาใช่ปะสามารถกดเข้าไปดูได้แอบดูว่าเฮ้ยข้อความตอบกลับอัตโนมัติของเราอะทำงานได้ถูกต้องไหมสมมุติว่าลูกค้าอยากรู้ว่าเฮ้ยออกบูธถึงกี่โมงเผื่อไปทันใช่ปะไปหน้าร้านออกบูธถึงกี่โมงเหรอคะ จะเห็นว่าระบบเริ่มทำงานซ้ำๆแล้วนะคะ ก็คือดึงข้อความที่มันตอบกลับทุกข้อความมาทำงานนะ สวัสดีค่ะคุณทีมขณะนี้ทางร้านออกบูธเราเห็นแล้วว่ามันไม่ work แล้ว คือระบบมันเริ่มตอบไม่ได้ เราสามารถกดสลับแชทแบบ manual เข้ามาได้นะคะ ตรงนี้มุมขวาของหน้าแชทอ่ะมันจะขึ้นอยู่เป็นแชทแบบ manual ก็คือกดสวิตช์ได้เลยนะคะ ก็เข้าไปพิมพ์ได้เลย สวัสดีค่ะ ออกบูธถึง2ทุ่มค่ะแบบนี้ก็คือแอดมินก็ทำงานเป็นแบบแชท manual คือพิมพ์ตอบลูกค้าอัตโนมัตินะคะ เมื่อตอบกลับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเสร็จปั๊บอยากให้ตัวข้อความตอบกลับอัตโนมัติมาทำงานเช่นเดิมเนี่ยก็กดสิ้นสุดการแชทแบบ manual นะคะซึ่งอันนี้มันจะเป็นแชท by chat นะ สมมุติว่ามีลูกค้าทักเข้ามาทีเดียว 10 คนน่ะทีมเปิด manual สำหรับคนคนนี้คนเดียวอ่ะคนอื่นก็ยังไอข้อความตอบกลับอัตโนมัติอ่ะก็จะถูกดึงมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ โอเคอ่ะสิ้นสุดการแชทแบบ manual นะคะตอนนี้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติก็จะมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือหน้าตาวิธีการตั้งค่าการใช้งาน use case ของตัวข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ สามารถไปใช้กันได้จริงๆอ่ะไอตัวข้อความตอบกลับอัตโนมัติอ่ะถ้าเราไปดูตรงข้อความเนี่ยมันจะมีนอกจาก text ด้วยเราสามารถสร้างอย่างอื่นได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน นอกจากเราสร้างเป็นแบบตัว text ที่เราตั้งค่าเนี่ยเราสามารถใส่พวกแบบ card message สามารถใส่พวก rich message ได้นะคะ ก็อาจจะลองไปใช้ดูสมมุติว่าเป็นเรื่องราคาเราอาจจะทำเป็น rate card ภาพสวยๆอย่างเงี้ยไปแนบภาพก็ได้ หรือทำเป็นวิดีโอแนะนำสินค้าอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ อาจจะไม่ต้องใช้เทคเหมือนที่ทีมทำให้ดูนะ ลูกค้าชอบเป็นภาพมากกว่า เป็นภาพเนี่ยส่งไปลูกค้า save แล้วก็ไปส่งต่อได้ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าดูคลิปนี้จบแล้วยังมีคำถามไม่เข้าใจติดข้อสงสัยนะคะ สามารถทักเข้ามาหา Sellsuki ได้นะคะ ช่องทางเดิมเลยนะคะ ก็คือ @linebysellsuki นะคะทักเข้ามาคุยแอดมินได้นะคะแอดมินพร้อมตอบทุกคำถามนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ